สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะวันนี้พาพี่พาน้องมาหว่านแหคลองปลาบัวอีกแล้วครับพี่น้องครับเมื่อใดบ่ได้หากินเป็นทรงนอนมาหลับนะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่ามันสิพ่อมีปลาได้ไปกินแรงมานะครับเนาะวันนี้ครับไปครับ ครับปลามันกับพ่อมีอยู่นะครับเนาะแต่ว่า ส่วนหลายมันบ่อนจะอยู่ในปลาบัวครับพี่น้องบุบบับบุบบับอยู่เนาะบ่รู้ว่ามันสิออกมาบ่อนข้างนอกบ่นะครับเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ โอ้ พี่น้อง ปลามันขึ้นแบบ น้อยๆเนาะเรากับไผ่จวดเราผมวันมีอยู่ครับตอนงมตอนเรียบตีนนะครับตำสองเทือแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาลุ้นกันเบิ่งมันสิอยู่ปะ ที่ตมมันเลยครับเดี๋ยวยับกล้องไม้ก่อน เดี๋ยวมาลองเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเพราะว่าตอนเรียบตีนซุ่นสองเทือนะครับเนาะ แม่นออกมองหากบัวนี่หรอแต่ว่าแหผมสอมแล้วได้ครับแห แหผมสอมเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้คือมีซีรีเนาะพี่น้อง แต่ว่าซุ่นตัวใหญ่อยู่ได้ครับตอนเรียบตีนนะครับ แต่ว่าคือว่าล่ะตัวมันเลยครับมันต้องรอจังหน่อยครับ แหก็ตึงเหยียบทางหนึ่งทางหนึ่งก็เปิดครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวมักแหไว้จะเข้าก่อน ตมมันเลิกโคตร ตมมันยังเลิกเลยครับแหมันมาลงถึงพื้นนี่ลงแต่พื้นแต่เผานะครับเนาะหลวมอยู่มาป่าเนาะแต่มันซุ่นไงอยู่ครับซุ่นสองเถื่อเลย ผมรู้มามันออกแล้วพร้อมที่แรกอ่ะพอซุ่นเถื่อสองจะค่อยรู้ว่าป่าอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวใส่แหไว้จะเข้าครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็แซ่โดนเติบนะครับเห็นไพ่ขึ้นนี่จวดๆอยู่นี่ มีอยู่พี่น้องมีอยู่ ตำแหตึกๆอยู่ เดี๋ยวปล่อยไปอีก ปล่อยไปอีกครับ ตัวมันเล็กนะครับเนาะแหมันตึงโพด บ่กล้าเหยียบแหลงเล็กเดี๋ยวแหมันขาดครับ เดี๋ยวปล่อยไปก่อนเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาไพ่อีกครับ เอาพี่น้องตอนนี้ก็ปล่อยไปเป็นครึ่งชั่วโมงนะครับบ่ขึ้นไพ่บ่ยังเลยบาทนี่มิดซีรีเลย ไม่รู้ไปไหนแล้วเดี๋ยวงมมึงก่อนครับ อยู่อยู่พี่น้องอยู่ ซูนอยู่เมื่อกี้ เอา ซูนทีเดียวเสียอีกแล้วพี่น้อง สิแล่นไปใส่เร็วแท้ ตอนนี้ เริ่มละเล่งแห่ใส่กี่ตมแล้วพี่น้องเหยียบลงเลย ครับเนาะ ปลามันบ่อยู่หลาย มันแลนครับ ไปกันพี่น้องโอ้ยปลาคอพี่น้องอยู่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  ไปทางไหนอีกเนาะบัดนี้เนาะ แล่นไปแล่นมาอยู่พี่น้อง ตมมันเลิกเนาะ แต่ว่าอยู่แท้แล้วครับเหยียบถึกแล้วเมื่อกี้ ถึกหลายรอบแล้วนี่ เหยียบแหมันจมพื้นไปเลย ปลาคอตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้อง แต่ว่า สุดเลยซื้อแล้วมันก็แล่นหนีเนาะ สิแล่นไปทางไหน นี่ เป็นได พอแล้วพี่น้อง พอแล้วครับ นี่ปลาคอใหญ่พี่น้อง มันมันมัน อู้ นี่ครับ ปลาคอใหญ่ครับ ให้ถุงมันก่อน โอ้ นี่ครับปลาคอใหญ่ครับพี่น้องนี่ มันมันมันเต็มถุงมันไม่พร้อมแล้วพี่น้องเนาะนี่ครับ มันแล้วครับมันแล้ว นึกว่าสิบ่ได้ เดี๋ยวลองงมอีกเบิ้งพี่น้องเพื่อนมีครู เพื่อนมีครูเนาะแต่มันก็ซุ่นตัวเดียวเนี่ยครับซุ่นไปซุ่นมาอยู่เนาะมันแลนไปแลนมา ตัวใหญ่แล้วมันบ่ขึ้นใหญ่ได้พี่น้อง มันไผ่จอดแล้วกับม้วนน้ำหางขึ้นหน่อยเดียวนึงนะ วันปลานิ่นต่ำที่แรกอะ เอาละครับพี่น้องมีตัวเดียวละ มานมันมันครับแหลงน้ำได้ปลาถือว่ามันครับ เดี๋ยวคือแหไปจอบไม้ครับพี่น้อง โอ้พี่น้อง ว่านแหบาทแรกคุ้มปลาเกือบชั่วโมงนะครับเนาะยังดีที่ได้โตนะครับเดี๋ยวมาจอบต่อครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องมาลองเบิ้งครับปล่อยไปโดนเติบแล้วเนาะเงียบกิ๊บบ่มีไผบ่มีหยังเลยครับแต่ตอนบ้านแหลงน่ะไผจวดเลยนะครับบ่รู้ว่ามันออกหรือบ่ออกเนาะ ไผยาวเลย ได้บ่ได้ก็สิพอเลยครับบาทนี่ ถือว่าหมานแล้วเนาะได้ปลาค่อใหญ่มาแล้วเนาะ โอ้แหหมูนี่ขาด ผมพอหลายรอบแล้ว เดี๋ยวไปซ่อมแหอีกครับ แล้วมันขาดตั้งแต่พุ่นละตั้งแต่ที่แรกตั้งแต่ได้ปลาค่อพุ่นละครับ ที่ต้มก็บ่เลิกหน้าแถวนี้ มิดซิลี เอ๊ะมันแมนบ่พี่น้อง <laughs> ตอนวานแหลงไผ่จวดอยู่แล้วแต่ว่าฟังนี่มันข้างกอบัวเนาะ เอา เฮ้ยพี่น้องบ่คือดอก เอาแหไปสรุปผลงานครับ ครับพี่น้องสรุปผลงานมื้อนี้ก็ได้ปลาค่อใหญ่ตัวเดียวนี่แหละพี่น้องแต่ก็คุ้มแล้วนะครับ แหลงน้ำเรามันบ่แห้วก็ถือว่าโอเคแล้วครับเราปลามันเป็นปลาบัวเนาะ แต่ว่าที่หูแน่ๆก็คือมันมีปลาอีกหลายโตแน่นอนครับ เดี๋ยวถ้ามันวันบ่ได้เขาเบ็ดมาหยอกแล้วนะครับบ่อนี่เนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสุภูทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจะไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ